ผมตั้งใจเริ่มทอล์กนี้ด้วยการเล่านิทานเรื่องหนึ่งสั้นๆครับเกี่ยวกับชาวนาคนหนึ่งที่เขาตื่นมาแล้วม้าตัวหนึ่งหายไปจากคอกแล้วเพื่อนข้างบ้านก็บอกว่าอ้าวเฮ้ยตาม้าหาย ซวยดิวะ ตาก็บอกว่าเออมั้ง ตอนต่อไปม้าเขากลับมา แต่นี้ม้ากลับมากับม้าอีกตัวหนึ่ง แล้วชาวบ้านคนเดิมก็บอกว่าเฮ้ยตาม้ากลับมากับม้าอีกตัวหนึ่งแสดงว่ามีม้าสองตัวเฮ้ยโชคดีนี่หว่าเนาะตาก็บอกว่ามั้ง วันต่อไปลูกชายของตาพยายามจะฝึกม้าให้มันเชื่องม้าตัวใหม่เนี่ยเนาะให้มันเชื่องฝึกไปฝึกมาตกม้าขาหัก ชาวบ้านก็ทักอีกเฮ้ยลูกชายขาหักซวยเนาะตา ตาก็บอกว่ามั้ง ว่าต่อไปมีทหารกองทัพมาเกณฑ์ หนุ่มๆเพื่อไปรบในสงครามที่คนตายเป็นกระเบือเลย แต่บังเอิญลูกชายเขาขาหักเลยไม่สมประกอบก็เลยไม่ได้ไป ชาวบ้านก็ทักว่าเฮ้ยลูกตาไม่ต้องไปรบ โชคดีเนาะโชคดีมากเลยเนาะที่มีลูกชายอยู่ตาก็แบบว่า มั้ง คือบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราควรจะรู้สึกอะไรกับ สิ่งที่เรียกว่าดีกับไม่ดีอะครับ บางทีเราได้งานดีๆมา งานนั้นเราตั้งใจอยากได้พอมันได้มามันกลับกลายเป็น สิ่งที่เราไม่อยากได้อีกต่อไปแล้วไม่รู้ใครเคย มีประสบการณ์นี้บ้างที่เราอยากได้อะไรบางอย่างมากๆแต่พอได้มันมาแล้วปุ๊บมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดอ่ะ มันดันนำความทุกข์มาให้เราซะด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่ามุมมองของตาชาวนาคนนั้นมันก็ค่อนข้างน่าจะ เป็นสิ่งที่เป็นทัศนคติของผมเกี่ยวกับการแสดง เพราะการแสดงมันคือการรับ reaction การไปรับบทบาท ซึ่งเราออกมาจากบ้านเราเตรียมไปแล้วว่าเราจะเล่นทำงานยังไงแต่พอเราไปถึงปุ๊บมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดหรอก เพราะฉะนั้นมันคือการไปอยู่กับปัจจุบันแล้วก็รับความจริงตรงนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราควรจะ react กับมันยังไงตามบริบทที่เราอยู่ตอนนั้น ผมชื่อนพพันธ์บุญใหญ่ครับผมเป็นนักแสดงผู้กำกับเขียนบท ละครเวทีเขียนบท ภาพยนตร์ ผมทำงานทางด้านนี้มาประมาณเกือบ18 ปี ชื่อนี้มันค่อนข้าง ชื่อของทอล์กมันค่อนข้างแบบ ยิ่งใหญ่หรือแบบมีความ dramatic นิดนึงเพราะว่านั่นคือคนที่ผมเป็นครับผมเป็นคน dramatic ตั้งแต่เด็กครับ พูดถึงการแสดงช่วยชีวิตผมยังไงพูดถึงอาชีพนี้ก่อน อาชีพการแสดง ทำไมคนคนหนึ่งถึงอยากเป็นนักแสดงผมตอบให้ไม่ได้ เนาะแต่ผมตอบให้ตัวเองได้ว่าผม อยากเป็นนักแสดงเพราะว่าผมคิดว่าผมทำสิ่งนี้เป็นอาชีพได้ อย่าถามผมนะว่าทำไมคิดอย่างนั้น แต่ผมจะตอบด้วยความตอบที่แบบค่อนข้างห่วยมาก ผมว่าผมอยากเป็นคนผมอยากเป็นใครสักคน เราก็เลยอยากเป็นนักแสดงเพราะเราอยากเป็น somebody ทีนี้ ระหว่างทางนั้นมันกลายเป็นว่าเราได้รู้ตัวเองด้วยในการฝึกการแสดงเราได้รู้จักคนอื่นเราได้รับฟังเรื่องของคนอื่นเข้าใจคนอื่นมากขึ้น เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้น การที่อยากเป็น somebody เริ่มหายไปแต่ว่าฉันจะตอบสนองอาชีพของฉันได้มากขึ้นยังไงเพราะว่ามันเป็นเรื่องของระยะยาวฉันจะอยู่ให้กับมันระยะยาวได้ยังไง ละครหลังข่าว ละครหลังข่าว ก็คือละครทีวีเนาะ ผมเคยทำเป็นนักแสดงให้กับละครทีวีแล้วผมไม่ชอบไม่ใช่เขาผิดอะไร มันเป็นมุมมองของผมซะมากกว่า มัน รายได้ดีมันมั่นคงมันต่อยอดมันเซ็นสัญญามันนู่นนี่นั่น อยากให้นึกถึงชาวนาคนนั้นครับที่ม้าหายครับ perspective หรือมุมมองของผมตอนนั้นผมมองเรื่องนี้เป็นอย่างนั้น ผมคิดว่าผมไม่สามารถเติบโตได้ใน การแสดงละครทีวีเพราะว่ามันมีสูตรของมันที่มันค่อนข้างตายตัวและเราต้องตอบโจทย์นั้นให้ได้ แสดงว่าเราจะเติบโตในการเป็นนักแสดงมากกว่านั้นไม่ค่อยได้แต่คุณจะดังนะ <laughs> ก็คือต้องเลือกว่าแบบจะดังหรือจะยังไงอะผมเลือกไม่ดังแสดงว่าผมไม่ได้อยากเป็นคนดังแล้ว ผมอยากเก่งในสิ่งที่ผมทำ ทีนี้เนี่ยอาชีพเนี้ยครับมันคือไม่จริง อ่ะงงไหมมันคือไม่มีอะไรจริงตั้งแต่แรก มันคือการถ่ายทำ มันคือการจำลองอะไรบางอย่าง reenact restate อะไรบางอย่างที่ต้องเหมือนจริงมากๆต้องเหมือนจริงสุดๆไม่มีห้ามไม่มีใครแบบไม่จริงไม่เชื่อไม่ได้แต่ความขัดแย้งมันคือมันไม่จริงตั้งแต่แรกมันคือการถ่ายทำ แปลว่าอะไรครับเทคแรกที่คุณเล่นไปเมื่อกี้โคตรดีเลยเล่นอีกรอบหนึ่ง ดีมากเล่นได้รอบสองแล้วปุ๊บขออีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเราเปลี่ยนกล้องได้แล้วปุ๊บขออีกรอบหนึ่ง รอบที่สี่ คุณต้องเล่นได้4 ครั้งอะ สมมติว่าคุณต้องร้องไห้อะไม่ สมมติว่าคุณร้องไห้ไปอะหรือคุณโกรธมากๆหรืออะไรก็แล้วแต่คุณต้องเล่นมันได้4 ครั้งเพราะฉะนั้น มันจะ run out เมื่อไหร่ หมายถึง emotion หรือต่างๆของคุณความรู้สึกของคุณมันจะ run out เมื่อไหร่ที่คุณแบบไม่ได้แล้วพี่หนูหมดแนว แต่เขาจะเอาอีกเทคไง ทีนี้มันคือเรื่องพวกนี้ที่นักแสดงคนหนึ่งต้องมีทักษะที่จะสามารถสร้างมันใหม่ได้ทำมันใหม่ได้ให้เหมือนเดะเลย มากกว่านั้นดูดีในกล้องด้วย ความเป็นมืออาชีพการเป็นนักแสดง มันคือต้องทำได้ คือเข้ามาปุ๊บเรารับบทบาทนั้นกลับบ้านปุ๊บเราไปเป็นเราเพื่อสู่ครอบครัวเพื่อนของเราไม่ได้ไปส่งผลอะไรกับเขามันคืองานมันไม่ใช่ความจริง คนอื่นไม่ต้องเห็นด้วยกับผมก็ได้ครับแต่การทำอาชีพนี้มันคือแบบไม่ส่งผลลบกระทบกับสุขภาพจิตหรือ ทางบ้านเราด้วย นี่คือส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องในการเป็นนักแสดง มันเลยหวังว่าทุกคนคงเข้าใจว่ามันไม่ใช่อะไรง่ายๆเลย มันก็เลยทำให้ผมสงสัยว่าอาชีพการแสดงที่นี่มันถูก หยิบจับมันถูกเลือกเพราะว่าอะไรกันแน่ เพราะว่าบางคนอาจจะทำคิดว่ามันเอามาทำเงินได้มันเป็นรายได้เนาะมันเป็นรายได้เงินมันเร็วเงินมันดี กับนักแสดงจริงๆที่อยากได้งาน แล้วแน่นอนถ้าได้งานก็แปลว่าได้เงินแต่เขาไม่ได้ถูกเลือก ผมเคยเป็นคนนั้นมาก่อน ที่ต้องสู้กับสิ่งพวกนี้ แล้วมันก็บั่นทอนเหมือนกันครับมันเกิด self doubt มันเกิดความไม่มั่นใจตัวเองมันเกิดคิดว่าเราไม่ดีพอ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เราแค่อยู่ผิดที่ ก็เลยคิดว่าการทำละครเวทีเป็นการที่เราสร้างพื้นที่ให้ตัวเองที่ proof ให้ตัวเองคนอื่นเห็นไม่จริงแล้วมัน proof ให้ตัวเองเห็นก่อนนะว่าทำได้หรือเปล่า เราอยากค้นหา คุณค่าหรือศักยภาพของเรา คนทั่วไปเลยรู้สึกว่าไม่ใช่คนทั่วไปคนที่ทำละครครั้งหนึ่งแล้วมักจะ เสพติดครับ เสพติดเลิกไม่ได้อยากทำอีกตังไม่ได้ไม่เป็นไรขอให้ฉันอยู่บนเวทีขอให้ฉันได้พูดบทขอให้ฉันได้เป็นคนอื่น ผมคิดว่าผมไม่รู้ว่างานผมดีไม่ดีแต่ว่าผมรู้ว่าพอมีคนมาดูเยอะๆเต็มๆหลายๆรอบผมคิดว่ามันทำงานกับคนละ มันเซิร์ฟอะไรบางอย่างละเรื่องของผมมันมีประโยชน์กับคนละ พอทำไปเรื่อยๆเรารู้สึกมั่นใจกับตัวเองแล้วเรามั่นใจมากขึ้นว่า ฉันจะไม่เลือกงานนี้ ฉันจะกัดฟันไม่เลือกงานนี้ เงินเดือนนี้เงินเดือนนี้รายได้เท่าไหร่ เฮียไม่พอว่ะ แต่ถ้ารับงานนี้มันโอเคเลยนะ แต่งานนี้มึงต้องไปถ่ายโฆษณาทำอันนี้นะ ก็ไม่เอา หรือมีบางบทด้วยเป็นบทหนังบทซีรีส์อะไรเงี้ยเล่นเป็นอะไรครับเล่นเป็นพ่อ ไม่อยากเล่นเป็นพ่อว่ะมันเล่นเป็นพ่อคน มันไม่ได้ก็ไม่ใช่ไม่ได้คือมันไม่อยากเล่นไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องเล่น ไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องเล่นอย่าไปรับงานเขาแล้วแบบ กลับบ้านมาบ่นกับแฟนบ่นกับเพื่อนว่าโอ๊ยบลาบลาบลาไม่ก็เลือกรับก็ต้องยอมรับทำงานไปดิ professional ไปดิทำไปแต่เราไม่อยากเลือกเราไม่เลือกเพราะว่าบางทีเราอยากทำงานที่มันทำให้เราเติบโตด้วย ในสายการแสดงในสายงาน แต่ที่สำคัญที่คนอื่นอาจจะไม่ได้มองคือแบบ เวลาผมทำงานผมจะถามก่อนว่าใครเป็นผู้กำกับ หรือใครเขียนบท ใครทำงานกองนี้ เพราะผมอยากจะได้เรียนรู้จากคนที่ผมทำงานด้วย ผมไม่ได้อยากจะไปเอาเงินเฉยๆ ผมอยากจะเติบโตว่าวันนี้เราได้อะไรกลับบ้านบ้าง เพราะฉะนั้นเราควรเลือก งานของเราบ้าง เราควรเลือกคนที่เราคบหา เลือกว่าเราอยากจะเติบโตไปทางไหน พอเรา ทำงานเป็นผู้กำกับ เป็นนักแสดง เป็นคนเขียนบทด้วยในเวลาเดียวกันซึ่งสิ่งที่ผม ออกตัวว่าเป็นตอนแรกคือทั้ง3อย่างนี้เนาะ เราคัดทุกอย่างไปออกจากชีวิตละเราไม่ทำอย่างอื่นละเราไม่ทำเรื่อง social content เราไม่ทำงาน job รับ job ใดๆที่มันเข้ามาเราไม่ทำอย่างอื่นเลยเราขอทำแค่3อย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น เพื่อที่ให้เก่งในอาชีพของเรา กัดฟันไม่รับเงินอย่างอื่นเลย งานแสดงที่เป็นถ้าไม่เป็นบทที่น่าสนใจถ้าไม่เป็นงานที่ทางสายเราเราไม่รับ เขียนบทก็เหมือนกันกำกับก็เหมือนกัน ไม่รับจนกว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกทางของเรา แล้วมันก็เป็นจริงครับมันก็ได้งาน จริงๆไม่รู้เกิดอะไรขึ้นมาพร้อมกันหมดเลย ผมได้เล่นซีรีส์2เรื่องพร้อมกัน กำกับเรื่องหนึ่งแล้วก็เขียนบทอีก2เรื่อง ในเวลาเดียวกันครับ แล้ว ผมไม่รู้ผมเอาแรงมาจากไหนผมไม่รู้ผมเอาความสร้างสรรค์มาจากไหน จนวันหนึ่งผมรู้แหละว่าผมกำลังแค่ ไถไปเรื่อยๆไถไปกับไม่รู้คิดอะไรไม่ออกจริงๆก็คืออะไรคิดได้ก็ออกไปทำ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 ไปตื่นมาเพื่อทำงานตื่นมาเพื่อทำงานก่อนนอนก็ต้องทำงาน ตื่นมาก็ทำงานอีก ไม่มีเวลาให้ใครเลย ไม่มีเวลาให้กับตัวเองด้วยซ้ำ มันเรียกว่า burn out ไหม ผมไม่เคยใช้คำนั้นเพราะว่าถ้าเราพูดว่าเรา burn out เราคือ burn out เราบอกตัวเองว่ากูไหวอยู่ แต่จริงๆแล้วมึง burn out แหละ ไหวอยู่แปลว่าไม่ไหว แล้วทำยังไงครับ เวลาที่ ผมเป็นนักแสดงในบทบาทของนักแสดง แล้วผมทำงานอยู่ take แรก action เล่น เสร็จปุ๊บผมกลับบอกผ่าน เลย ผมจะดีใจมากใจฟูมากว่า ฉันทำ take เดียวผ่านแต่ในเวลาเดียวกันเราก็จะบอกเขาให้เอาอีก take หนึ่งก็ได้เผื่อเมื่อกี้มันพังกันเหนียวไว้ก่อนไหมมึงไม่พี่ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านโอเคแล้ว แล้ว ผ่านแล้ว take แรกเป็นสิ่งที่ได้ยินบ่อยมาก เวลาที่ผมกำกับ ละครซีรีส์ แล้วมันเป็น take ที่ดี ทุกอย่างลงตัว คนข้างๆนี่จด report ผู้ช่วยสามนั่งอยู่เขาจะโน้มตัวมาที่จอแล้วแบบ ด้วยกัน หรือหัวเราะกับอะไรที่มันไม่ได้ตั้งใจตลกด้วยกัน ผมรู้สึกว่ามันคุ้มมันฟูใจมันฟู เวลาผมเขียนบทที่บ้านอยู่คนเดียวซึ่งผมจะมีความสุขมากเพราะว่าผมไม่ต้องยุ่งกับใครเลย เหมือนอยู่คนเดียวนั่งเขียนบทแม้ว่ามันจะเครียดคิดอะไรไม่ออกไม่เป็นไร แต่ตอนนี้มันคิดออกแล้วมันเขียนได้ตอนหนึ่งหรือ องค์หนึ่งของหนังของบทเนี่ย ผมจะไฮครับ ผมไม่รู้คนอื่นที่เป็นนักเขียนเป็นหรือเปล่าพอมันทำงานเสร็จแล้วอ่ะมันจะไฮ มันจะรู้สึกดีกับตัวเองมากมันจะทุกอย่างมัน positive ไปหมดเลย แล้วมันทำให้เราอยากมีกำลังใจทำงานหรือเขียนบทนั้นให้เสร็จต่อได้ แน่นอนตรงข้ามบางทีบางวันมันเขียนอะไรไม่ได้เลยเราอยากฆ่าตัวตายเดี๋ยวไอ้ทำไมกูงงงี้กูคิดอะไรไม่ได้ มันก็มีแต่ เทคที่ดี คนทำงานที่ดี ทีมงานที่น่ารัก ที่มี intention ที่อยากจะทำสิ่งเดียวกันแล้วอยากให้ได้สิ่งเดียวกัน นั้นด้วยกันมันคือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่า มันเป็นข้อเปรียบในอาชีพนี้ เวลาผมได้งานดีๆที่เป็นบทหนัง ผมไม่ยอมให้ตัวเองดีใจครับ เพราะผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในงานในการทำงานนั้น แต่ผมจะดีใจว่ามีคนเห็นคุณค่าของผม แต่จนกว่าที่ผมจะรู้ว่ามันจบยังไงผมก็จะเป็นเหมือนชาวนาคนนั้นที่ เฮ้ยได้บทหนังเรื่องนี้มันดีนะเว้ยอ้น ผมจะตอบว่า มั้ง เพราะเราไม่รู้จริงๆว่ามันจะดีหรือไม่ดี จนกว่าเราจะเจอมัน แล้วตอนนั้นเรารู้สึกอะไรเราต้องการอะไร นั่นคือทัศนคติในการแสดงของผมด้วยครับ ที่ผมใช้ในการทำงาน เพื่อให้เกิด เขาเรียกว่าอะไรอะ สไตล์หรือลายเส้นในการทำงาน เพราะเรารัก หุ้ยผมพูดว่าผมรักอาชีพนี้ว่ะโทษทีหรือมันโอเคที่จะพูดว่าเรารักอาชีพนี้ใช่ฉันรักอาชีพนี้แหละ ฉันรักอาชีพนี้แล้วมันดีที่มันจ่ายตังค์ มันดีที่มันได้ตังค์ด้วยแต่เราทำแล้วเรามีความสุข แม้ว่าในความสุขนั้นมันก็มีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง มันก็มีตบตีกันบ้างมันก็มีคืนดีกันด้วย มันก็มีการพูดคุยเพื่อที่จะ รักกันต่อไป แต่เราเองก็ต้องพัฒนาเติบโตไปกับ สิ่งนั้นด้วยกับงานที่เราทำ ถ้าเราไม่เติบโตผมคิดว่า ตัวงานคุณก็อาจจะไม่เติบโตด้วย มันก็เหมือน toxic relationship แหละครับ อาชีพเนี้ย มันก็มี สิ่งที่ไม่ดี ปนมากับสิ่งที่ดี แต่เราจะจัดการกับสิ่งพวกนั้นยังไง ถามว่าทำไมการแสดงมันถึงช่วยชีวิตผม อันนี้น่าจะเข้าโค้งสุดท้ายของทอล์กนี้ละ หรือเปล่าไม่แน่ใจ คือมันสอนให้ผม สื่อสารกับคนได้ดีขึ้น ผมสอน acting class ที่ชื่อว่า narrative acting workshop ผมว่าผมรู้จักตัวเองในระดับหนึ่งแต่มันยังไม่จบหรอก มันยังมีอะไรให้รู้จักอีกเยอะเพราะผมยังโตขึ้นเรื่อยๆเนาะ ผมเลยค้นพบว่าการแสดงคือการสื่อสาร การแสดงไม่มีเรื่องไม่ได้เกี่ยวข้องกับ emotion เกี่ยวหรือแบบความรู้สึก หรือความเข้มข้นของ dramatic อะไรใดๆทั้งสิ้นมันคือการสื่อสารอะไรบางอย่างเพื่อให้อีกคนหนึ่งเชื่อหรือฟังเราให้ได้ คุณมันคือการสื่อสารความต้องการ การแสดงมันช่วยชีวิตผมเพราะว่ามันช่วยผมสื่อสารกับคนรอบข้างได้ดีขึ้น สื่อสารบทละครของตัวละครได้ดีขึ้น สื่อสารความต้องการของตัวเองกับคนทำงานด้วยได้ดีขึ้น แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องบวกหรือลบ เพราะว่าเราไม่อยากอยู่ใน toxic relationship เราไม่สามารถสื่อสารได้ ใช่ไหมครับมันสื่อสารยังไง คุณจะสามารถสื่อสารกับ toxic relationship แฟนคุณเปรียบเปยที่เป็นอาชีพ ด้วยอารมณ์หรือความโกรธความไม่พอใจได้จริงๆเหรอ มันควรจะถูกสื่อสารด้วยความต้องการของคุณแล้วเขาจะฟังและเชื่อคุณยังไง มันไม่ใช่การแสดงมันคือการสื่อสาร ที่เราสื่อสารความต้องการของเราไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ นั่นคือ สิ่งที่ผมได้ค้นพบหรือมันอาชีพของผมได้ evolve มาถึงจุดนี้ ว่าผม treat อาชีพของผม ศิลปะแขนงนี้ ด้วยความคิดนี้ แล้วแน่นอนผมอยากแชร์มันต่อกับคนอื่นๆที่เป็นนักแสดงที่เลือกที่จะเป็น ทำอาชีพการแสดงเป็นนักแสดงเนี่ย ผมก็อยากแชร์กับเขาว่าแบบ วิธีทำงานหรือการที่อยู่ตรงเนี้ย มันควรจะมีอุปกรณ์อะไรบ้าง ผมคงไม่สามารถเป็นผู้ให้ความรู้ได้หรอกครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณก็จะเป็นชาวนาคนนั้นแหละ ที่คุณอยู่ในกองถ่าย แล้วคุณก็ไม่รู้ <laughs> จะไม่รู้ว่าแบบคุณควรจะ react ยังไง จนกว่ามันเกิดขึ้นแล้วคุณรู้จักตัวเองพอที่จะ react ตามความจริงของคุณ ไม่ใช่ ภายใต้แบบ สิ่งที่น่าจะเป็นหรือการแสดง มารยาทและต่างๆแต่คุณที่เป็นคุณจริงๆจะ react กับสถานการณ์ยังไง นั่นคือสิ่งที่ผมมองการแสดงครับ acting คือการสื่อสาร เพราะว่า เราคงต้องสื่อสารกันไปตลอด ครับผม